สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับวันนี้พามาถ่ายหางบั้งไฟนะครับผมทีมงานทีมงานสอพรพิมลนะครับผมไอออดคนเดิมอีกแล้วนะครับท่านนะครับผม <laughs> วันนี้เมื่อคืนมันนอนหลับบ่หาวิธีใดดู <laughs> มาขึ้นบั้งไฟฝั่งนี้หาวิธีใดกับบ่บ่มุมนะครับสอพรพิมลครับมื้อนี้เต็มเต็มๆนะครับผมอ่ะ นะครับผมสางออดนะครับผม ถ้านำก้นไอออดบ่เสียนะครับ ปีที่แล้วเสียหน่อยมากๆเลยแทบจะบ่เสียนะครับผมมา แต่ว่าเพิ่น จำเพิ่นบ่ได้นะครับ เพิ่นโพกหน้าปิดตาใส่แว่นตายต่างหาก <laughs> คันบ่สนิทจริงบ่ฮู้นะครับ ว่าเป็นผู้นี้นะครับผมอ่านี่ครับสร้างออดนะครับผมเทิงสอหลักลับเทิงสอพรพิมลกับอีกค่ายค่ายใดอีกบุค่ายหนึ่งนะครับผมมื้อวานนี้ซับสุวรรณ <laughs> ซับสุวรรณนะครับมื้อวานนี้นะครับ ผมราคาเบาๆนะครับผม แต่ <laughs> แต่เวลาขึ้นนี่ครับ อ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับสอพรพิมล ไอ้ออดได้คิวได้มื้อนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับว้าวลุงหลอดบ่แน่ใจสิได้อยู่ทายถึงมันนะครับอาสิบเอ็ดอาสิปืนอยู่ให้ถึงสอพรพิมลนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานสอพรพิมลรับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ